โรงเรียนนายมวิทยาคาร เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยง ได้ดำเนินการทำกิจกรรม STEM อย่างต่อเนื่องทุกปี เช่น กิจกรรม STEM ด้านวิทยาศาสตร์ การทำสบู่ และ STEM ด้านวิศวกรรมศาสตร์ การทำหุ่นยนต์ และในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนนายมวิทยาคารได้ดำเนินการเข้าร่วมกิจกรรม STEM ด้านเกษตร และได้ทำกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา สำหรับกิจกรรม STEM ด้านเกษตร โรงเรียนนายมวิทยาคาร ได้ทำกิจกรรมต่อเนื่อง ต่อยอดจากการที่นักเรียนได้อบรมและรับความรู้มาขยายผล และต่อยอดกิจกรรมต่อเพื่อนๆที่สนใจในโรงเรียน โดยจัดทำภายใต้ชื่อ นวัตกรรมนายมวิทยาคารไฮโดรโปนิก โดยมีที่มาและความสำคัญคือ การปลูกพืชไฮโดรโปนิกกำลังเป็นที่นิยมเนื่องจากเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่สำคัญของการปลูกพืชโดยใช้ดิน เพราะการปลูกพืชโดยใช้ดินอาจเกิดปัญหาการเสื่อมสภาพของดินได้ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางเคมีดิน ความเป็นกรดด่างของดิน ทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยเมื่อปลูกแบบไร้ดินแล้ว หรือแบบไฮโดรโปนิก จะช่วยลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ย ลดปัญหาแมลงและศัตรูพืช ทำให้สามารถผลิตพืชที่ปลอดภัย ใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย โรงเรียนนายมวิทยาคาร ได้นำนวัตกรรมการปลูกพืชไฮโดรโปนิก มาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของชุมชน และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน และใช้วัสดุที่เหลือใช้ เช่น ขวดพลาสติกที่มีอยู่ในโรงเรียน นำมาผลิตเป็นนวัตกรรมร่วมกับการปลูกพืชไฮโดรโปนิก โดยใช้ขวดพลาสติกมาทำเป็นภาชนะบรรจุน้ำปุ๋ยแทนกล่องโฟมนั่นเอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิต และเป็นการลดขยะพลาสติกที่มีอยู่ในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ทั้งยังเป็นการนำความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน มาปรับใช้ในชิ้นงานได้อีก โดยการนำไม้ไผ่จากธรรมชาติ มาสานเพื่อให้ใช้สำหรับวางเป็นที่ปลูกพืชไฮโดรโปนิก ซึ่งการประยุกต์ใช้สิ่งรอบตัวให้เกิดประโยชน์นี้ทำให้นักเรียนและคณะครูและชุมชน เห็นถึงความสำคัญของการนำขวดพลาสติกมาประยุกต์ทำแปลงปลูกพืชไฮโดรโปนิกได้อย่างง่าย ประหยัด เห็นคุณค่าของสิ่งที่เหลือใช้ และเป็นการสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมชุมชนให้เป็นแหล่งความรู้สำหรับนักเรียนและมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างหลากหลาย โรงเรียนนายมวิทยาคารได้นำความรู้ STEM มาปรับใช้ในโรงเรียนดังนี้ ด้านวิทยาศาสตร์ ได้มีการสอดแทรกเรื่องการปลูกพืชไร้ดิน ในบทเรียนวิชาชีววิทยา เรื่องการดูดซึมสารอาหารของพืช ด้านเทคโนโลยี การใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูล การใช้เครื่องมือในการประดิษฐ์ภาชนะในระบบไฮโดรโปนิก และใช้เครื่องมือวัดค่า EC และ pH ในสารละลาย ด้านวิศวกรรมศาสตร์ การออกแบบภาชนะและแปลงปลูกพืช โดยการนำขวดพลาสติกมาทำเป็นภาชนะ และนำไม้ไผ่สานเป็นแปลงปลูกพืชแทนกล่องโฟม ด้านคณิตศาสตร์ มีการสอนการคำนวณพื้นที่สำหรับใช้ปลูกพืช คำนวณอัตราส่วนปุ๋ย น้ำ ทำให้เกิดเป็นผลผลิตภัณฑ์ แปลงปลูกพืชไร้ดินจากขวดพลาสติกที่สามารถปลูกพืชได้จริง